รอลงบ่ โอ้สุดยอดเลย นี่
ฮุบใจฮุบใจพูดตรงข้างนะก็กะปั้นแล้วจะเอามือคมไว้ได้ขอเอาพูดนี่เด้อเลยได้ได้
อ้าวมาโลด
โอ้ ปันกันกะ ได้ผู้ละหลายเติบอยู่ได้ โอ้โอ้ ทักทายสบายดียามแรงๆนะ นี่ก็ลุกมากินกาแฟก่อน ทางทีมงานเขาก็ยังรับอยู่เสียงคนกึกๆอยู่ กินกาแฟแล้วสิไปหาเลาะดงยามแรงก่อนนะบัดนี้ รับคักขนาดโดด ของที่เขาย่างไว้นี่ก็มันจะแห้งแล้วนะ ไปรับคักแต่บ่ไปบ่ แต่ละคนพากันนอนหลับ ตัวผู้เดียวหลดกลดังกว่าหมู่ ไปกดดังแท้ ไปบ่ หาหลักคำนะ
ไปเชื่อ
โย่ ทำอะไรได้
เมืองได้ไหม
ฮะ
เลย โอ้ ทุกคน
เออเป็นบ่านอนบ่
รับ คนใหม่แล้วผม
บ่มาบ่นี่บ่มีฝนบ่นี่
บ่
ก็ดีแหละไปหารัดสำคัญนี่นะ ตอนนี้ก็ไปหาหลอดงก่อนนะ ทางทีมงานก็ยังอยู่บอนอยู่จักหน่อยก็คือสิแยกย้ายกันไป หากินยามแลงแล้ว เสียงนกคอเนี่ย โอ้กระหอกนะ กระโดดจึนๆไป อืมหมูนี่ขามทางได้นี่ น้ำยังขุ่นๆอยู่นี่ นะหอยมันไปนะ ขามไปปุ๊ ก็พยายามเบิ่งแหวนี่ก่อนนะ ใส่ไว้แต่ดนละ บ่ถือก็สิง่ายแหละเพราะว่ามันกระบกก็หมดแล้วแถวนี้ มีอยู่นะหอยหมูเข้ามาดุดนี่ แต่มันไปบ่เสิงแหว นะหมูหมูที่ข่อยยิงเมื่อคืนนะ ขามทางอยู่นี้ ขามลงไปพี่นะ เพราะว่า ข่อยไปยิงข้างนี่ข่อยยิงนะเมื่อคืนนี่ สองสามโตได้ขามสองโตขามนี่นะ นะมากอะเอาแหวมาเห็ดไว้นี่ เพราะว่าพอหมู สามสี่เทือเลยนะอยู่นี่นะมันมาเที่ยวทางนี้ ฟังแบบนี้เลย บ่มีขั้นเนาะ เราไปหายิงต่อกันนะบัดนี้ ปาดโต เข้ามานี่หมูหมูหมูนะ คืนนี่ขอยว่านนี่ขอยเข้ามาแต่บ่เห็นหอยนี่นะ เสียดายบ่พอมันนะ เนี่ยตอน ตอนข้าไปนะกลางเว้นก็ไปนะ ตอนหัวค่ำ คือสิแม่นมันเขากินตอนกลางคืนนี่เบิ่งนี่ หอยใหม่ๆทั้งหมดเลย นี่นะ วานนี่เขากลายมานี่บ่มีหอยหมูดุดได้วานอยู่นี่ มานี่เขามาเอามังนาวก่อนนะ มาหาใส่แจว มังนาวก็ห่วยเลย มีอยู่หันสองหน่วย นี่นะมังนาว เอออยู่นี่ก็มีอยู่ พอแล้วนะเอามังนาวไป ได้หาหน่วย อยู่นี่ก็มีอีก เลาะเมื่อก่อนนะ เสียงกระหอกนะ อยู่อุ้มใหม่ อยู่เทิงกกใหม่พุ่นนะ
กำลังเอาเสื้อเฮา
อยากไปทางใด
ย่าเลยโคตรอ้อแหละ งานมากรอยเยอะ
<laughs> ไปไปเก็บเครื่องเก็บของเมื่อนะ ผ่านไปซิวยังเมื่อแห้งแล้วนอนเมื่อนอนถาล่ะ
โอ้ย
เอาสิมาปั่นเครื่องปั่นคองกันเมื่อบัดนี้
ปีนนั่นไม่เซลนะกะโอ้ปีนใช่ไหมมันแหงไหว
มากินข้าวกินเอาย่างในกินเนี่ยตอนต้มเครื่องในหมูนี่บ่
ปีกห่อได้เหาะได้
กินข้าวกันจังกลับบ้านนะ ปิ้งกระหอกน้ำ ปิ้งหมูน้ำอีกเป็นไง
เออกินหมูปิ้งเอาแล้วนะ
ถ้าเราเรื่องเมื่อเลยเก็บเครื่องเก็บของปุบปับปุบปับเลยเนาะ
เชื่อ
เออคือทนมีหน่อย
ก็ถือจากเมื่อแห้ง <laughs> มากินข้าวอุ่นท้อง
อ่า แซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บดอกปิ้งหมูนี่ <laughs> กินปิ้งกระหอก
โอ้ยปิว
ยามก็เอาหอดบ่ต้อง
นก
เฮ้ยสิเกี่ยวอีกโค้งนี่
นกอะไรอ่ะนกอนาสังกา บอกเลยถ้าเรายิงออกป้าไปเลย
เจ้า ป้าไม่รู้จับมันเชียว
น่าปืนนี่นะเฮ้ย
ตอนนี้ก็
เอาขึ้นไหม
ยิงเอาไหม
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะ
ไปยิงกันนะ
สิมาปั้นเครื่องปั้นคองกันแล้วก็เมื่อ
ปุกนี่ไปเลยพ่อโม
ใช่ไหมกระปุกกันเกลือนี่
น้ำมันทอดทิมมันบ่
อันนี้ทิมเนาะอันนี้เนาะ
ทีนี้ก็กันข้าวขัวบ่
อืม
ข้าวขัวบ่ทิมแน่ครับ
เอามือเพิ่มเข้มนี่กุ๊ย
คักแท้ได้เลยแหละ
มือจะลุ่มเนาะ
เออมีหลักฐานแหละเมียจะเห็นแท้
สลุนสลุนดูบ่
อืม
เบิ่งซองพวกนี้
พอได้ย้อนเนาะ
ซองพวกนี้นะเขายกจ้ะ ยึดพุดเลยบ่
เอาเพิ่มเจ้าดีกว่าเฮ้ย
อันนี้ก็ฮุบลงรถเดี๋ยว
ไปอยู่ดูเกิดวันพุธ
มา ย่อ
หยอดแล้วเนาะ
เอามาน้ำมันนี่กัน
ทางเดียวกัน
เจ็ด
เออมา
เฮ็ดเฮ็ดฮะฮะ
ขี้งอเด้
ฮะรู้โลกมาเลย
บ่ยานก็ยาก
จ้า
ไปคุณได้ไปคุณได้ ไปคุณได้
ก็ลงบ่ โอ้สุดยอดเลย
นี่
อ่ะแถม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  นี่
ก้าวไปมี เพิ่นดูแลปั่นซื้อเพิ่นเลยเด้ สมซื้อเด้อปั่นแล้วผมงอมงอมเลย
ปันเครื่องกินบัดนี้
โอ้เฮ็ดคือเดียว
ให้อันให้
ล้นนะ
ให้ผู้เฒ่ากับหมู่และปันเนาะถือถือมันนะ
เฮ้ ผู้อาวุโส
อืม
คือเดียวมันล้นได้อาหารหลายซ้ำ
<laughs>
หล่นบ่
เออ
แม่นเลยเจือนไปหากันขอยกวาดเอาเลยได้
ค่อยค้ำลงแรงตลอด
แต่เก่าเสอะเฮ็ดหาพูด
ไปเลย
พวนปั้นน่ะบ่เอากะยา
เออแม่นเลย
ปั้นให้หมู่เลยก็พอแล้ว
ปัดให้เอาลายเลย
เฮ็ดพูดตรงข้างนักเลยได้หาได
นี่ต้องข้างนี่ได้แหละ
<laughs> ฮุบใจฮุบใจพูดตรงข้างนะกะ
ทั้งพี่พี่นะ
กะปั้นแล้วจะเอามือคมไว้ได้เอาพูดนี่เด้อเลยได้หาได
ไปหาพูดดีเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวเอาเชือกคู่มาตั้งไว้โลด คู่เนี่ยของคอยเด้อ
ปั้นแล้วเลยหิวไปก่อนหมู่แล้วเนาะ
ประมาณมือค่อยสิ่งช้ำไปเลยช้ำสิ่ง
ตอนเชือกก็ชอบรุ่นบอก
ใส่กระสอบเลยได้
ว้าโธ่
นั่งเฝ้าเลยได้นี่ได้
อ่า
ทิมมาลายๆเด้อ
ไม่ได้หูเอาสองกองเลยนะ
อ่ะแถม
สิกวาดสิกวาดมันนี่ได้
พอเชื่อแล้วก็ดูกี่นี่นะ
แต่ก็พูดตรงข้างและใหญ่เขาเบิ่งนี่
เออ
สงสัยเขาสิคว้าเอาพูดตรงข้างแท้ๆละ
ว้าเลยเราเนี่ยเห็นของเข้าจังยะใช่ครับมานะ
อืม
ขึ้นแล้วจะได้พูดเลิกก็เอา
เป็นเห็ดควมๆไว้น่ะแม่นละ
เออ บ่ยันปั่นแล้วละเมียบลงเลยอ้าวเอาเนี่ย
วันแล้วละแม่ไว้นะ
เดี๋ยว
เอาไปสิเอาอันใดเรียกเอาบ่ตัวหนักกลัวไปเลย
แมวแล้ว บ่สนใจยังเขาปั่นหมดนะ ได้ใช่ไหม
เอา เอา เอาพูดนี่บ่เอา ปูกำหาง
เรียบร้อยแล้ว
หางกิดมันบอก
เอา
เอาเอาเอาบาทนี่
เอารถ
ลดลด
อืม
โอเค
ไอ้ฝ่า
เอาตัวนั้นบ่
ฝ่าเอาฝ่าเมื่อได้บัดนี้ได้
เอาเลยนะสิ่งเป็น ไว้
เอา รถ
แล้วไปเอาเชี่ยวๆให้เขาเอาเข้ามือวะ
นี่ ผมค่อยแล้วบ้านนี่นะ
อันแรกซีนพอได้นี่ <laughs> โอ้ ปันกันกะ ได้ผู้ละหลายเติบอยู่ได้
เออเป็นข้าอยู่มาสิ
อืม
คอยพูดตรงข้างนี่ป่ะ
เราได้ชอบหนึ่งพอได้ถุงยางหนึ่ง
พูดค่อยเลยนะเออเอารถเอารถโอ้พูดตรงข้าง
เหลือเจ้าได้หลาย
โอ้คอยกระสอบมันใหญ่ได้
เนาะนี่ มาแล้วข้าปั่นเด้ เอา หมดนี่เอาหมดนี่
ๆเอารถ
นี่เอาเอาแล้ว
เอารถ
โอ้เสียงทงยางเสียงข้อขี้คลิก
เอาไหม
ลูกกูมัก
แล้วเนาะ
โอ้โหแล้วได้มือปลาได้
อยู่ตัวนั้น บ่
เอาแล้วอันคอยเฮียไปนี่ตอนหนึ่งล่ะ
ได้เอากันเอาได้
<laughs>
โอ้เราโดนยี่ลูกผมก็แล้ว
โอ้
ไม่ได้ด้วยเขาเอากัน
นี่
โน่
ทีมตุกยางมาเฮ้ย
ลายเลืองกระโดดบ่
ถ้าทางเจ้าก็โชคดีเติบแต่กาว่าสิบ่มาแล้วได้เนาะ
โอ้ว่าผมยังมาแล้วอ่ะ
<laughs>
พูนพูน
ขึ้นแล้วขึ้นเทิงให้ก็ขึ้นแล้วไปน้อย
บางนาผัดจมอยู่ เฮ้ย
ไปนำกันได้บ่
มึงกูไป มึงกูไปมึงรอดมึงกูไปมึงรอดในใจมันนะกันนะว่าโอ้ยกูไปดอกกันอย่าว่าแล้วมันเอานั่นนะ
เออกัน มานี่ที่เฮาได้นี่มือกูเห็นมึงนั่งลงฟังยันรถมึงเตงลงเตงรถ
การนั่งกินตลากินด้วยเทิงบ่
โอ้นายพันไปซิวได้ลายเด้อ
โอ้ย
แบ่งสองธงสามธง
สองถุงโลด
บ่มีเมิด
อันนั้นนะ
เรือหันน้ำมาให้คอยได้
ปัดไหมไหม มาปัดไหมไหม
อ๋อ เนี่ยมือตอนเขาบอกนั่นนะ
ไม่น้อยนี่
โอ้ยอยากไปตอนผู้สาวแล้วแบ่งแบ่งเห็ดไปสองพูดนะจากเมื่อตอนเมียน้อยแล้วนะ
เออ ตามสาวได้ได้
ห้องแล้วจะปั่นอาหารว่าอย่ามันเปิ้น
ฮอดบ้านก็เชียวเลย บางบางโมงเนาะ
อืม
มาเป็นผู้ลงคนแล้วเอาห่อความโลดมัน
ไปตามห้องห้องเนาะ
<laughs>
แม่งเปิ้นแล้ว
ของชนชนโตได้ชนโต
เมฆกูเงินมันมากูมึง
โอ้ได้แล้ว
เขาว่าเขาว่าจะเอาพูดนั่นแหละพอเห็นเจ้า
ไปที่มือกินมือเนาะ
กลัวคอมไว้อยู่
โอ้
อืม
ก็ได้ลายก็มูสองธง สุดยอด
ไปวันนี้เมื่อ ไปเมื่อนะบัดนี้ เอาแหละคลิปนี้เฮาก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอบคุณขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่